ก่อนเข้าพี่ตุ๊กว่าคาถาทั้งหมด บอกชื่อนามสกุลแล้วว่าคาถา
ค่ะ
หลังจากนั้นพี่ตุ๊กเดินลงไปเลยตั้งจิตดีๆหนูจะ control อยู่ปากคำถาพี่ตุ๊กต้องลงไปเอง เพราะล้างนี้เป็นการล้างอาถรรพ์ล้างสิ่งไม่ดี เราไม่รู้ว่าเราไปโดนอะไรมาบ้าง เพราะว่าเมื่อกี้หนูจับหนูเห็นเป็นผู้หญิงแก่ๆผอมๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับครูเดียวในรายการสายมูกับครูเดียวนะคะ วันนี้ครูเดียวอยู่ที่วัดใหม่สุดประดิษฐารามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เห็นหน้าครูเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ สายมูกับครูเดียวที่เพจ TikTok YouTube และ IG นะคะ เพื่อให้ทุกท่านจะได้ไม่พลาดการติดตามครูเดียวนะคะ ว่าแต่ละเทปครูเดียวพาไปมูที่ไหน วันนี้นะคะครูเดียวไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้ครูเดียวมาพร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษของครูเดียวนะคะ เป็นนักร้องในอดีตนี่เพลงดังมากเลยค่ะปัจจุบันก็ยังคงดังอยู่ครูเดียวขอเชิญพี่ตุ๊กวิยดาโกมารกุลณนครค่ะ
โอ้โห มาเลยเหรอคะเชิญกันอย่างนี้เลยสวัสดีค่ะคุณเดียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญกันง่ายๆเลยค่ะพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะโอ้โห
เป็นไงพี่ตุ๊กวันนี้แมว
ก็นี่แหละค่ะสายมูกับครูเดียวเนี่ยนะคะ
ครูเดียว
เราก็ต้องเน้นไหว้พระ
อยากได้เงินไหม
เอ้า
จะเหลือเหรอโอ้
ถามทำไมอุ้ยของอย่างนี้เขาไม่ถามก็หรอก
อยากได้เงิน อยากได้งานใช่ไหมอยากได้อยู่แล้ว
อยากได้สิคะดูสิคะว่าตาโตขนาดไหน
ความรักเอาไหม
ความรัก
ความรักไม่เอาแล้วบิณฑบาตลากรเลยนะคะ
ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
วันนี้ครูเดียวพาพี่ตุ๊กมาเน้นเนื้อเรื่องเงินและงานเอาให้ปังกันไปเลย
นี่ขอบอกเลยนะคะว่าเห็นแดดอย่างนี้นะตรงที่เรายืนเนี่ยลมโกรกโอ้โหนี่ไง
โอ้โหโกรกเปิดเลยอะเปิดรายการมาด้วยลมแรงมากเลยวันนี้แบบ
นั่นนั่น
สุดๆเลยนะคะ
ใจร่ม
ก่อนอื่นใจต้องร่มใจต้องนิ่งขอพรจะสำเร็จพี่ตุ๊ก
อ่ะ
จริงๆแล้วอะทุกครั้งที่ครูเดียวพาทุกคนมามูหรือครูเดียวมามูเอง จะต้องเข้าไปไหว้กราบพระประธานก่อนแต่วันนี้ ขอเปลี่ยนทริคนิดนึงสำหรับพี่ตุ๊ก
เอ้า จริงดิ
อ๋ออันดับแรก
แล้วท่านประธานไม่รอแย่เหรอท่านพระประธานไม่รอแย่เหรอ
ให้ท่านรอไปก่อน
จริงดิ
ให้ท่านรอที่จะรวบ
ข้ามหน้าข้ามตาไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่ข้ามหน้าข้ามตาเพราะต้องการจะให้ท่านรวบรวมเงินก้อนใหญ่ๆให้พี่ตุ๊ก
อุ้ยรีบเถอะคุณเดียวรีบเถอะรีบเถอะ
เอาไหม <laughs> รีบเลย รีบเลย นะคะตอนนี้ครูเดียวกับพี่ตุ๊กอยู่ที่หน้าหลวงพ่อใจดีนะคะหรือหลวงพ่อเสวยสุขมงคลเป็นพระนอนค่ะพี่ตุ๊กครูเดียวจะบอกทุกคนเลยว่าถ้าเราเกิดวันศุกร์ให้ไหว้พระนอนให้ขอเรื่องเงินเลยกับพระนอนนะคะเปิดเลิกด้วยการขอเงินเลย
นั่น โอ้ ย พี่น่ะใจไปอยู่ตรงนู้นแล้วอุ้ย
พร้อมแล้วเอาเหรอมันไปด้วยกันเลยค่ะเดี๋ยวไปยืนด้านในที่นี่วัดที่นี่ดีอย่างนะพี่ตุ๊กมีหลังคาให้สำหรับผู้สูงอายุมีเก้าอี้ให้ด้วยไม่ใช่
โอเค อ้าวทำไมครูต้องหันมามองทางนี้ด้วยอ่ะ พี่ไม่สูงเท่าไหร่
มีด้วยนะมีผู้สูงอายุสามารถนั่งได้สำหรับใครที่อยากจะไหว้แต่ก่อนอื่น
ไม่ต้องเข้าศาลาผู้สูงอายุอะไรนะหรอกอุ้ยไม่เอาไม่เอา
อายุไม่เอาเลยไปมันเราไปกันเลย พี่ตุ๊กขาตอนนี้นะคะครูเดียวพาพี่ตุ๊กมาอยู่หน้าหลวงพ่อใจดีนะคะพระนอนเพื่อให้พี่ตุ๊กกราบขอพรเรื่องการเงินแต่นอกจากนี้พี่ตุ๊กสามารถกราบมีทั้งพระราหู
อืม
มีทั้งท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ขอโชคลาภเงินทองค่ะแต่พระราหูเนี่ยจริงๆศาสตร์ของครูเดียวจะไม่ค่อยให้ขอเรื่องโชคลาภแต่คนส่วนใหญ่มักจะขอโชคลาภแต่ไม่นะจริงๆแล้วพระราหูเอาไว้ลดเคราะห์ลดกรรม
ค่ะ
แล้วก็เดียวจะมีทริคนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ส่วนใหญ่จะไม่แนะนำให้ไหว้พระราหู
อืม
เพราะว่าวันศุกร์จะเป็นคือพระราหูกับคนวันศุกร์จะไม่ค่อยถูกกัน
พอดีเลยคือเกิดพุธกลางคืน
โอ้ไหว้ดีเลยพี่อย่างนี้พี่ต้องไหว้เลย
อืม ได้ค่ะ
จำเป็นเลยเอาเราเดี๋ยวเราเริ่มไหว้กันเลยนะคะพี่ตุ๊กเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะครู
โอเคเลยค่ะพี่ตุ๊กค่ะตอนนี้เราพี่ตุ๊กรู้สึกไหมเมื่อกี้ตอนที่ระหว่างขอพร
ค่ะ
ลมเป็นยังไง
อืม
ปะทะตัวพี่ไหม
อืม
เมื่อกี้นะคะระหว่างที่ครูเดียวขอพรนะคะตั้งจิต เริ่มต้นนะคะลมแบบปะทะเลยอะปะทะแรงสำเร็จค่ะพี่ตุ๊ก
โอเค
แสดงว่าฟ้าเปิดแล้วค่ะพี่
ค่ะ
มาถึงที่แล้วเราต้องบอกผู้ใหญ่
อืม
มาถึงบ้านเขาก็ต้องบอกเจ้าบ้าน
อืมเขาถึงเรียกท่านว่าท่านประธานไงอืม
ว่าเรา ท่านประธานไงคะมันพี่ตุ๊กพร้อมยังคะไปกับครูเดียวเลยค่ะเดี๋ยวเราไปในโบสถ์กันเลยนะคะ
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่ตุ๊กค่ะครูเดียวจะพาพี่ตุ๊กนะคะไปกราบพระประธานก่อน
ได้ค่ะ
วันนี้มีเยอะมาก
อืม
มีที่ให้พี่ตุ๊กไหว้เยอะมากวันนี้ที่ครูเดียวเลือกมาที่วัดนี้พี่ตุ๊กรู้ไหมว่าเพราะอะไร
อืม
เพราะวัดนี้ เป็นพระอาจารย์ของครูเดียว เป็นเพื่อนกับพระอาจารย์ของครูเดียวอีกทีหนึ่งคือหลวงปู่ดุสิตที่วัดไผ่แขกสุพรรณบุรี
อืม อืม
เมื่อประมาณ7 ปีที่แล้ว ถ้าพี่ตุ๊กเคยทราบประวัติครูเดียวอยากมีสามีอยากแต่งงานแต่เรามีความรักไม่ได้ไงพอเราจะมีความรักธุรกิจเราพังพืช
อืม อืม
พอตอนที่แย่ลงปุ๊บหนูก็เลยไปหาหลวงปู่ดุสิตคือเหมือนเคาะกรรมหนูประมาณ20 กิโลอ่ะท่านไปช่วยกิโลนึงแล้วท่านก็ส่งต่อไม้ต่อมาให้หลวงพี่เต๋าที่วัดสุดประดิษฐ์ท่านช่วยชีวิตหนู
อืม
อีกกิโลนึงแล้วก็พระอาจารย์องค์ต่อไปดังนั้นวันนี้หนูเลยตั้งใจจะพาพี่มากราบเพราะตอนนี้ท่านทำวัดใหม่ดีมากหมายถึงว่าทำขึ้นมาบูรณะแล้วก็สร้างอะไรเพิ่มเติมมีเยอะเลยค่ะเดี๋ยวหนูพาไป
อ่า เข้าไปเลยนะครู
อย่าเพิ่งค่ะพี่ตุ๊กเชิญด้านนี้เลยค่ะพี่ตุ๊กค่ะครูเดียวอยากให้พี่ตุ๊กเข้าทางด้านซ้ายนะคะ
ต้องเข้าซ้าย
เข้าโบสถ์ทางด้านซ้ายออกทางขวา
โอเค
แล้วก็เวลาก่อนเข้าเนี่ยเราควรถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าเขตเสมา
แน่นอนโอเค
เพราะว่าโบสถ์จะต้องมีเสมาอยู่รอบเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะด้านหน้าโบสถ์นะคะพี่ตุ๊กจะมีพระสุประดิษฐ์ค่ะแล้วมีสมเด็จองค์ประถมด้วยนะคะพี่ตุ๊กกราบได้เลยค่ะ เป็นไงคะพี่ตุ๊ก
ร่มรื่นร่มเย็นนะคะครู
ร่มรื่นร่มเย็นวันนี้พี่มากับความร่มเย็นจริงๆ
อืม
แต่ก่อนอื่นนะคะหนูพาพี่มากราบพระประธานแล้ว
อืม
หนูต้องให้พี่ล้างก่อน ล้างสิ่งที่ไม่ดีในตัวพี่สิ่งที่มันไม่เป็นมงคล
พี่เชื่อว่าทุกคนนะต้องมี
ต้องมีทุกคนมีหมดแต่วันนี้หนูเห็นในตัวพี่
นะ ครูแต่พี่เพิ่ง ผัดหน้าทำผมมาครูจะให้พี่ไปล้าง
แต่ว่าหนูไม่ได้ให้พี่อาบน้ำนะคะไม่ได้ล้าง
อ้าวเหรอ อ้าวไม่ได้ล้างน้ำมนต์ล้างอะไรเหรอ
หนู ภาษาล้างของหนูเป็นล้างลอดโบสถ์ค่ะพี่
อ๋อ
วันนี้นะหนูทำพิธีหนูจะยืนอยู่ปากถ้ำปากทางเข้า
อืม
หนูจะ control อยู่ปากทางถ้ำพี่ตุ๊กต้องลงไปเองเพราะล้างนี้เป็นการล้างอาถรรพ์ล้างสิ่งไม่ดีเราไม่รู้ว่าเราไปโดนอะไรมาบ้าง
อืม
ใช่ไหมคะล้างแล้วจะทำให้เราเหมือนคล้ายๆเคลียร์ดวงอะค่ะ
อืม
ข้างหน้าทางที่จะเข้าไปปากทางเป็นพระราหู พร้อมหรือยังคะ
พร้อมสิคะ
เชิญเลยค่ะ พี่ตุ๊กขาตอนนี้นะคะครูเดียวพาพี่ตุ๊กมาหน้าปากทางถ้ำ
พระราหูอยู่ตรงนี้
ข้างหน้าปากทางที่เมื่อกี้ครูเดียวบอกในโบสถ์ว่ามีพระราหูเห็นไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ก่อนเข้าเนี่ยมันเพื่อเป็นการล้างสิ่งไม่ดีใช่ไหมคะเราจะมีคาถาก่อนเข้าพี่ตุ๊กว่าคาถาทั้งหมดบอกชื่อนามสกุลแล้วว่าคาถาหลังจากนั้นพี่ตุ๊กเดินลงไปเลยตั้งจิตดีๆไม่ต้องพูดอะไรตั้งจิตดีๆลงไปข้างล่างปุ๊บจะเจอหลวงพ่อหนุนดวงตั้งจิตในการขอพรดีๆแล้วเดี๋ยวหนูจะส่งพลังไปรอพี่ตุ๊กอยู่ทางปากทางขึ้นหนูไม่ลงด้วย
ค่ะ อืม คือ ไม่ทิ้งกันนะไม่ใช่ว่าพี่ขึ้นปากถ้ำตรงนู้นแล้ว
ไม่ทิ้งแน่นอน จะไม่เจอใครเลย
ไม่เจอใครเลยครูไปแล้ว
จะอยู่อีกเมืองหนึ่งเลยจะอยู่อีกเมืองหนึ่งเลย
อุ้ย
<laughs> หล่อเลย
ครู
ต้องเจอสิคะพี่หนูพี่ขาพี่เป็นลูกศิษย์หนูนะ
อืม
หนูจะทิ้งลูกศิษย์ได้ยังไงเพียงแค่หนูต้องการให้พี่รับพลังเต็มๆคนเดียว
พี่ลงคนเดียวเลยใช่ไหมครู
<laughs> ใช่เลยค่ะพี่ตุ๊กไม่ต้องกลัวค่ะพี่ว่าคาถาแล้วเดี๋ยวหนูจะไปรอรับปากทางถ้ำอย่าลืมไหว้หลวงพ่อหนุนดวง
โอเค โอเค
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ว่าคาถาได้เลยค่ะพี่
ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่ตุ๊ก ไปหนุนดวงมาแล้ว
หลวงพ่อหนุนดวง
เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ต้องอธิษฐานดีๆ
แล้วรู้สึกไง
ให้ท่านช่วยหนุนดวง
แล้วเป็นไงคะเข้าไปเมื่อกี้ ดีไหม เมื่อดีแล้วยังไม่พอ เราล้างแล้วใช่ไหมคะหนูจะพาพี่ไปขอเงินทองต่อเลยไปเมืองพญานาคกันค่ะพี่
โอเค โอ้ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
พี่ตุ๊กขาตอนนี้เรามาถึงเมืองบาดาลแล้วค่ะ เป็นไงคะ กำลังจะมารับเงินอันนี้นะคะสองข้างทางที่เราเดินนะคะพี่ตุ๊กจะเห็นสีแดงสีเหลืองสีชมพูตามประจำวันเกิดเลยพญานาคองค์ประจำวันเกิดค่ะพี่
ในนี้ ค่ะ
เริ่มแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารไปสุดจนถึงวันเสาร์เลยเดี๋ยวเราไปไหว้กันค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ พี่ตุ๊กไหว้องค์นี้ก่อนเลยนะคะเพราะเขาไม่มีพุธกลางคืนเอาเป็นคนวันพุธ ตรงนี้นะคะมี หลวงปู่ศรีสุทโธนะคะแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมา
ร่มเย็นจริง
ร่มเย็นมากเลยค่ะเพราะว่าที่ใดที่มีพญานาคต้องมีน้ำ
ๆมีน้ำ
สำคัญเลยต้องมีน้ำ
แต่ไม่เคยเห็นที่เป็นน้ำตกอย่างนี้นอกจากว่าไปถ้ำนาคานาคีที่เป็นน้ำตกจริงๆ
โอ้ ที่มีน้ำ พี่ตุ๊กเคยเข้าถ้ำพญานาคกับหนูแล้วที่เมืองกาญจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีแหล่งน้ำที่เป็นทางน้ำเดินของพญานาค
ที่เป็นทางน้ำผ่านแต่อันนี้เป็นน้ำตกสูงเลยนะ
เป็นทางน้ำผ่านพญานาค สูงใช่ค่ะดีมากเลยค่ะพี่ตุ๊กทางด้านซ้ายเข้ามานะคะพี่ตุ๊กเข้าถ้ำจะมีเศียรสำหรับใครที่อยากจะครอบเศียร เผื่อบางคนอยากจะไหว้ครอบเศียรปู่แล้วยังไม่เคยมาไหว้ที่นี่ก็เปิดให้เราไหว้ได้นะคะเพียงแค่เราเอาศีรษะเข้าไปเหมือนเรามีครูบาอาจารย์นะคะเราจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยเพราะเรามีครูไงคะมีครูเราก็ปลอดภัยพี่ตุ๊กขาด้านหลังนะคะเป็นแม่น้ำท่าจีน พี่ตุ๊กขาตอนนี้นะคะครูเดียวพาพี่ตุ๊กออกมาด้านนอกแดดร้อนนิดนึงแดดจัดลงมานิดแต่ลมยังเย็นอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้พี่ตุ๊กกลับหลังหันค่ะพร้อมกลับหลังไหม
กับหลังหัน
หนูมีสะพ้ายพี่ตุ๊กมองแม่น้ำท่าจีน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ตุ๊กกลับหลังหันนะคะพี่ตุ๊กจะเจอ อะไรพร้อมยังคะ
หันเลยไหม
หันเลยค่ะตื่นเต้นแล้วไม่อยากให้หันเลยอ่ะอาหารหันแล้วกันนะคะพระอนันตนาคราชนะคะเป็นเจ้าแห่งเมืองบาดาลค่ะพี่ตุ๊กเป็นพญานาคประจำของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
โอ้
ไม่ว่าคนเกิดวันไหนก็สามารถขอพรได้หมดเลยนะคะ อันนี้ครูเดียวเสริมนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าพญานาคหันมาก็เจอน้ำเลยนะคะเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์นะคะทำให้เรามีทรัพย์สินเงินทองมากๆเลยนะคะพญานาคต้องอยู่คู่กับน้ำค่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะนี่อยู่ริมน้ำเลยนะคะ
ริมน้ำเลยแม่น้ำท่าจีนค่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะ
แล้วที่วัดเขาก็มีอาหารมีอะไรด้วยนะพี่เผื่อใครมาแล้วอยากทานอะไรก็ทานได้ป่ะ วันนี้ พี่ตุ๊กโชคดีมากที่มากับสายมูกับครูเดียว
อืม
เจ้าอาวาสที่วัดใหม่สุดประดิษฐารามท่านมีเมตตาเพราะท่านเป็นพระอาจารย์ของครูเดียวท่านเปิดถ้ำที่ท่านเพิ่งสร้างใหม่ เปิดแอร์รอเลยพร้อมยัง
จริงดิจริงดิมีอีกถ้ำเหรอ
มีอีกถ้ำหนึ่งพี่ตุ๊กโชคดีมากเมื่อกี้พระอาจารย์เต๋าบอกว่าต้องเข้าไปถ่ายเลยท่านไม่เคยเปิดให้ใครเลยนะ
โอ้ อืม เอางั้นครูนำสิ
พร้อมยัง พร้อมยังคะ
พร้อมพร้อมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
อยากเห็นยัง เอาพร้อมแต่ที่แล้วอย่างนี้ต้องไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่ตุ๊ก
ไปเลยค่ะครู
เป็นไงคะพี่ตุ๊ก
โอ้
นั่งสมาธิด้วยตอนนี้เราสองคนนะคะอยู่ที่ถ้ำพุทธชัยนาคราชมหามงคลเศรษฐีค่ะ
อืม
วันนี้ FC สายมูกับครูเดียวนะคะรวมถึงพี่ตุ๊กด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยโชคดี พระอาจารย์เต่าเปิดถ้ำนี้ให้นะคะที่ถ้ำนี้อยู่ในช่วงกำลังก่อสร้างด้านหลังของเรานะคะเป็นพระอวโรกิเตศวร มหาโพธิสัตว์เข้ามาปุ๊บ เดียวรับสัมผัสได้พอครูเดียวรับสัมผัสได้ครูเดียวถึงชวนพี่ตุ๊กนั่งสมาธิ มีความรู้สึกว่าคืนให้กับท่านบ้างให้แก่องค์พญานาค เพราะว่าพอเมื่อกี้เรานั่งแล้วแบบพี่ตุ๊กไง หนูจริงๆหนูยังอยากนั่งต่อนะ
อืม
แต่เรานั่งต่อไม่ได้เพราะเราต้องไปขอเงินต่อ
<gasps>
พี่ตุ๊กลืมไปแล้วเหรอเราต้องไปขอเงินต่อใช่ไหม
ไม่ลืมสิคะเรื่องเงินใครจะลืม
ไม่ ยังมีอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราต้องไปขอ
นี่ครูคิดว่าเราไม่ต้องทานข้าวทานปลากันเลยใช่ไหมคะ
เอาเงินอย่างเดียวเลยค่ะพี่
เอาเงินอย่างเดียวโอเคค่ะรู้เรื่อง
<laughs> เดี๋ยวเสร็จจากขอเงินที่นี่เดี๋ยวหนูพาไปต่อเดี๋ยวที่นี่นะไฮไลท์ของวัดอยู่ที่หนูกำลังจะพาพี่ไปเนี่ยแหละ
มีให้ไหลกว่านี้
มีไฮไลท์นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ไฮไลท์กันนะคะว่าอยู่ตรงไหน
โอเค
เป็นไงคะพี่ตุ๊ก
เสียดายที่ว่าเราไม่ได้นั่งเหมือนอย่างในถ้ำพญานาคไง
ทำไมอะคะ อ๋อคนเยอะค่ะ
คือตรงพระศิวลี ครูสาธยายซิว่า
คือพระศิวลีเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นมหาลาภ
5 องค์ ค่ะ
หลักๆเลยมหาลาภอ่ะมีทั้งหมด3องค์
ความอุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง
ค่ะ ค่ะที่
ซึ่งมีทั้งหมด3มหาลาภก่อนอันดับแรกก็คือ1ที่ควรต้องมี
ค่ะ องค์พระศิวลี
1พระศิวลีเรื่องการเงินอยู่แล้ว2พระสังฆจาย
ค่ะ พระสังฆจาย
3 พระอุปคุต
พระอุปคุต
เป็นเกี่ยวกับการเงินการทองแต่จริงๆ5มหาลาภอ่ะก็มีทั้ง3 องค์นี้แล้วก็เพิ่มท้าวเวสสุวรรณ
มีองค์ไหนอีก อ๋อท่านท้าวเวสสุวรรณ
แล้วก็เศรษฐีนวโกฏอย่างที่ออฟฟิศหนูอ่ะจะมีทั้งพระศิวลีเศรษฐีนวโกฏพระสังฆจายแล้วก็พระอุปคุต
ค่ะ โอเค
แต่หนูไม่มีท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อท่านท้าวเวสท่านท้าวเวส
หนูมีเหตุผลของหนูส่วนตัว แต่จริงๆแล้วมหาลาภเขาบอกว่าให้เอาท้าวเวสขึ้นคือหมายถึงเอาไว้รวมทั้ง5องค์แต่ตามหลักครูบาอาจารย์ของหนูพ่อปู่ไม่ให้หนู
อ๋อ
นำท้าวเวสเข้าบ้านและที่ทำงานคือหนูมีเหตุค่ะเพราะว่าเวลาหนูจะเอาอะไรเข้าออฟฟิศหรือเข้าบ้านเนี่ยหนูมีครูบาอาจารย์บางครั้งไม่สามารถเอาสิ่งเหล่านี้เข้าได้หนูเคยจะบูชาท้าวเวสสุวรรณแต่พอหนูจะเอาเข้ามาพี่ตุ๊กว่าเกิดอะไรขึ้นหนูอาเจียนลากแบบแทบจะในห้องน้ำเลยหนูก็เลยถามครูบาอาจารย์หนูว่าเกิดอะไรขึ้นพระอาจารย์บอกว่าก็รู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถเอาเข้ามาในบ้านได้หนูเลยค้างไว้แค่4องค์แต่ท้าวเวสน่ะตามหลักครูบาอาจารย์หนูการที่จะเอาท้าวเวสสุวรรณเข้ามาในบ้านเนี่ยเราต้องบูชาให้ถึงถ้าบูชาไม่ถึงบูชาไม่ดี ให้โทษนะคะ
อ๋อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างให้คือให้คุณแต่ในทางกลับกันถ้าเราบูชาไม่ถึงก็ให้โทษเหมือนกัน
บูชาไม่ถึงหมายความว่ายังไงคะครู
บางครั้งไม่ปฏิบัติไงไม่ไหว้พระ มีห้องพระไม่ไหว้พระ
อ๋อไม่ใช่เกี่ยวกับถวายนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่เราประกอบด้วยว่าเราอาจจะไหว้ไม่ถูกไหว้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลด้วยแต่ท้าวเวสในครูบาอาจารย์หนูจะบอกว่าคือยักษ์อะค่ะ
ค่ะค่ะ
มันมีส่วนของยักษ์กับส่วนของเทวดาเนาะแต่ยังไงท่านก็คือยักษ์เราไม่ควรเอายักษ์เข้าบ้านถ้าเราบูชาไม่ดีใครจะเชื่อแบบไหนครูเดียวไม่รู้แต่สายยานของครูเดียวคือว่าหนูไม่แนะนำเอายักษ์เข้าบ้านยักษ์ควรอยู่ที่วัด อ่ะพี่ตุ๊กวันนี้พี่อิ่มบุญแล้ว
ค่ะ
ได้เงินแล้วหนูมั่นใจพี่หอบเงินแล้วเพราะวันนี้หนูพาพี่มาในจุดที่เด่นๆของวัดใหม่สุประดิษฐารามแล้วพระศิวลีที่หนูพาพี่ไปไหว้เนี่ย เป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภพี่เป็นหัวใจแห่งนักบุญด้วย หิวหรือยังคะ
จะบอกหิวไหมนะ
อิ่มบุญแล้วสิ
อิ่มบุญนะสิแต่ข้าวก็ต้องกินไหมอะทีมงานเขาก็ต้องกินข้าวไหมอะ
ไม่ต้องกินแล้วนะมันหนูไปคนเดียว อ้าว แต่ยังไม่พาไปกินยังไม่พาไปทานข้าว
โอ้โหแต่มาแบบนี้นะ มาแบบนี้ถ้าไม่ก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆนะก็จะต้องข้าวราดแกงแบบ
ยัง ไม่มีที่พูดมาเนี่ยไม่ได้เลยเพราะหนูจะพาไปที่เซอร์ไพรส์
ไม่ได้เลยเหรอ เหรอ
อยากรู้ยังเซอร์ไพรส์อีก
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวช็อกหัวใจวายตายนะเนี่ยเซอร์ไพรส์กันตลอดเวลาเลย
ไม่ หนูก็เป็นห่วงพี่ตุ๊กเหมือนกัน อันนี้หนูมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์โอเค
พี่ตุ๊กต้องชอบ
alright let's go
หนูมั่นใจ
โอเค
วัยอย่างพี่ต้องชอบ
โอเคเราลาท่านเลยนะ
ลาเลยตรงนี้เลยนะคะ
หลวงพ่อใจดีนะคะหลวงพ่อใจดีท่านใจดีกับเราละเรา
โอเค ลาตรงนี้เลยนะคะ
ลานั่นท้าวเวสสุวรรณพระราหูนะคะ ครูเดียว
สาธุค่ะ
ในที่สุดนะที่เราพูดกันน่ะอุ้ยศาลาผู้สูงอายุเราก็ต้องมานั่งคุยกันศาลาผู้สูงอายุอยู่ดีอะแหม
เอ้ยอยู่ ดี วันนี้เขาบอกมานครปฐมนครชัยศรี ถ้าไม่มาสวนส้มโอถือว่าเรามาไม่ถึงพี่
พี่เคยได้ยินนะ ไทยทวีเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเนี่ยใช่เลย
สวนส้มโอไทยทวี
วันนี้หนูพาพี่มาเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะพาพี่มารู้จักกับเจ้าของสวนนะคะพี่เทพค่ะพี่ตุ๊ก
อ้าวสวัสดีค่ะพี่เทพ
สวัสดีค่ะพี่เทพ พี่เทพค่ะ พี่เทพค่ะ
พี่เทพ shake hand กับพี่เทพว้าย
สวัสดีค่ะ
ส่วนส้มโอไทยทวีมณฑลนครชัยศรีนะครับผมธนกฤษไทยทวีก็ยินดีต้อนรับนะฮะกับคณะสายมูกับครูเดียวยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อันนี้พี่เทพค่ะพี่ตุ๊กเจ้าของสวนไทยทวี
ค่ะ
มณฑลนครชัยศรี วันนี้เขาจะมาให้ความรู้เรา
ค่ะ
หนูมั่นใจพี่เรามาถึงสวนส้มโอเราต้องได้ชิมจากต้น
มันดูแบบรบกวนเข้าไปหรือเปล่า
ไม่รบกวนหรอกพี่ขอนิดนึง
มีกี่พันคะ
ขอชิมทุกพันเลย
ทุกชิมทุกพัน
มีตั้ง5สายพันธุ์6 สายพันธุ์ด้วย
โอ้
โอ้พี่เทพวันนี้ต้องให้ชิมทุกพันเลยนะ
นะครับ โอ้ตอนนี้พันธุ์อื่นหมดไปเป็นบางพันธุ์หมดไปแล้ว
ยังไงวันนี้ อ้าวพี่ตุ๊กคะกลับเถอะค่ะเขาบอกหมดแล้ว
หมดเป็นบางพันธุ์ฮะ
หมดเป็นบางพัน
ครับ
ดูหน้าต้องรู้เลยว่าต้องมีตุนมาให้เรา
มีตุนต้องมีแอบตุน
ใช่ฮะใช่ฮะ
แน่
ต้องมีแอบตุนนะคะ
ใช่ฮะเตรียมไว้แล้วครับ
นั้น
นั่น
เตรียมไว้2-3สายพันธุ์
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่ามีพันธุ์อะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
นำทางเลยค่ะพี่เทพ
ขอบคุณ ค่ะ พี่ตุ๊กรู้ไหมคะทำไมครูเดียวถึงเลือกมาที่นี่เพราะที่นี่ได้รับรางวัลเจ้าบ้านที่ดีด้วย มันแสดงว่าเขาก็จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับเรา
ดูรอยยิ้มซะก่อนสิคะ
ดูรอยยิ้มก็รู้ยิ้มสยามพิมพ์สยามเหมือนกับสายพันธุ์ทับทิมสยามเลยพี่
ใช่ค่ะ
ยิ้มสยามเลยนะคะแล้วรางวัลการันตีค่ะพี่ตุ๊กดูดิ
โอ้โห เยอะแยะเลยนี่
เยอะมากเลยอ่ะพี่ เมื่อกี้นี้พี่เทพบอกเป็นเรืออะไรนะคะ
ครับอันนี้เรือไม้ตะเคียนนะครับ
เรือไม้ตะเคียนเลยโอ้โหโบราณเลยนะพี่ตุ๊ก
ใช่ฮะ โบราณมากเลยนะ
โบราณเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็นะฮะมันมีคุณค่ามูลค่านะฮะ
สุดๆเลยอ่ะ
ใช่ครับลอง
คนพายคือคน
ครับ
ไม่เอาหรอกไม่กล้าเล่น
พอเลย
<laughs>
<laughs> ครับอันนี้ส้มโอ
เป็นของคุณยายที่บ้านใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับใช่ครับโอ้ถูกต้องเลย
เห็นไหม มันพอเห็นไงเขานั่งนุ่งกอกระเช้าเหมือนผ้าถุงพายเรือโบราณอันนี้ที่ถ้าเกิดคนที่นั่นนะเพราะหนูจับแล้วหนูเห็นเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ อ๋อ อ๋อเลยครับ โอ้
ผู้หญิงก็
ผมก็ขนลุกเลยเนี่ย
เมื่อกี้ที่จะพูดไงว่าเอ๊ะจะพูดดีไหมเลยไม่กล้าพูดเพราะว่าเมื่อกี้หนูจับหนูเห็นเป็นผู้หญิงแก่ๆผอมๆตัวเล็กๆอะค่ะ
เลยอ๋อ ครับครับ ใช่ครับ
จำคล้ำๆหน่อย
ใช่ครับ
ใส่คล้ายๆชุดคอกระเช้าผ้าถุง
ครับใช่ครับ
แล้ว แล้วก็พายเรืออันเนี้ยที่เมื่อกี้หนูเห็น
ใช่ครับ
นี่นี่
นี่พัน
นี่นี่นี่ไ
ข่าวน้ำผึ้งครับ
เทพ
ง
เราจะมีสโลแกนว่าข่าวน้ำผึ้งหวานดี
ขาวน้ำผึ้งหวาน
ทองดีหวานฉ่ำทับทิมสยามหวานเย็นๆครับ
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องได้ชิมเห็นว่าเดี๋ยวแฟนพี่เทพ พี่จุ๋มจะปอกให้เราทาน แววมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราต้องชิมเลยค่ะ
อันนี้หัวไม่แตกนะคะ
ส้มโอคือผลไม้ที่โปรดของครูเดียว
โอ้เหรอคะ
เพราะกินอย่างอื่นไม่เป็น อย่างอื่นกลัวเม็ด
ที่เราปอกอันนี้คือปอกเปลือกถูกไหมคะแต่หลังจากที่เราจะแกะมันเราต้องใช้มีดอีกมีดหนึ่ง
เอาเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าต่อมน้ำมันที่โดนอย่างเงี้ย
มันจะขม ไม่น่าเวลาหนูซื้อข้างทางชอบขมแซวเขาแกะกันไม่เป็นแน่เลย ท่านผู้ชมคุณเดียวอยากทานแล้วอ่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้โห
กินไปคำๆนะคะกินคำใหญ่ๆคำเต็มๆคำ
โอเคมีเม็ดมาไม่มีนะ
ค่ะใช่ค่ะ บางอันเขาก็จะมีเม็ด
อร่อยมากเลย
เขาก็จะมีเอกลักษณ์อย่าง
เดี๋ยวจะกินให้หมดจานนี้เลย
บางคนบอกว่า
ไม่แบ่งใครเลย
น้องสาว
แฮมแฮมแฮม
อ้าวพี่ตุ๊กค่ะ
ครูเดียวคะ
ค่ะว่าไงคะ
ครูเดียวกะจะกินคนเดียวเลยเหรอคะ ไม่เรียกเพื่อนเลยสักคำ
พอดีตอนกินมันลืมตัวค่ะพี่ตุ๊ก
น่ะ อันนี้สิอันนี้สิ
อ๋ออันนี้ทองดีนะคะทองดีจะสังเกตเห็นว่ามันจะลูกเป็นแป้นน้ำหนักมือ
แล้วเนื้อสีอะไรคะทองดี
เปลือกเขาจะสีชมพู
ชมพู
เนื้อเขาก็จะสีชมพูฉ่ำน้ำ
อ๋อ พี่ตุ๊กค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้
พี่ตุ๊กต้องอันนี้ก่อนจริงๆแล้วต้องเข้าทั้งคำ
เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะคะใช่ค่ะ
พี่ห้ามเล็กๆเล็กๆไม่ได้รสเมื่อกี้พี่เขาสอนหนูทานพี่ต้องเอาเข้าปากไปเลย <laughs> แล้วแบบรสชาติมันจะหวานนำซ่อนเปรี้ยวนิดๆเข้มข้นค่ะ
จะได้แตกต่างกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
สวรรค์เถอะค่ะ
ซ่อนเปรี้ยวเหมือนเราสองคนค่ะพี่ตุ๊ก
อันนี้ทดลองทานนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องทดลองทานค่ะทานจริงๆค่ะทานจริงๆใช่
ทานเลยค่ะหนูไม่ทดลองแล้วค่ะ มาถึงขั้นนี้แล้วค่ะพี่พอพี่เปิดมาขนาดนี้แล้วพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะ
ครูเดียวก็ต้องจัดค่ะ
จะมีความหอม
อันนี้กินเข้าไปปุ๊บหอมไม่พอน้ำเลยค่ะ
สองพันนี้ก็คือเป็นพันธุ์ที่ได้
อุ้ยโทษค่ะ
GI นะคะของสิ่ง
โทษค่ะ
ได้ GI
บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดนครปฐม เจ้าแรกเลยนะคะของประเทศไทยคือส้มโอ ทับทิมสยามอันนี้นะคะบางลูกก็จะเป็นทรงแป้นคล้ายๆกับขาวน้ำผึ้งบางลูกก็จะเป็นหัวจุกๆเป็นทรงหยดน้ำ
อืมอืมอืมค่ะ
ซึ่งคนเขาจะนิยมไปไหว้เพราะว่าชื่อว่าทับทิมสยามนี่ก็คือมันชื่อมงคล
ค่ะ บางคนอยู่แล้ว
แล้วก็สีของเขาเนี่ยมหาลัยมหิดลเขาทำการวิจัยคือต่อต้านเกี่ยวกับมะเร็ง
มาแล้วค่ะทับทิมสยามนะคะทุกคน
ไหนคะ
หวานมากอะค่ะหวานมากอะค่ะขอบคุณนะคะได้แล้วนะคะทับทิมสยาม ทับทิมสยามของ ครูเดียวอยู่ในท้องครูเดียวเต็มๆเลย อันนี้พันธุ์อะไรครับพี่ทำไมมัน
ทับทิมสยามนะเด็ดลูกเหลืองได้เลยนะ
โอ้โห พี่ตุ๊กรับแล้ว <laughs> เรียบร้อย
เห็นไหมฮะ
เห็นแล้วอัดสวยด้วยเต็ม หลังจากที่เราไปชมสวนส้มโอมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ครูเดียวก็กำลังจะแสดงฝีมือการยำส้มโอให้ทุกคนได้ทานนะคะ ฝีมือแม่บ้านนะคะระดับ5ดาว มะพร้าวคั่ว แต่จริงๆเป็นคนชอบกินมะพร้าวคั่วมากเลยนะ แต่ก็ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะแฉะ คั่วใหม่ๆเลยค่ะ และสุดท้ายก็น้ำยำนะคะ หอมอ่ะ
พวกคุณเหลือเวลาแค่1 นาที
ค่ะเชฟ สักครู่นะคะ ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ตุ๊กวิยดามาชิมนะคะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ พี่ตุ๊ก
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
วันนี้นะคะรายการสายมูกับครูเดียวนะคะต้องขอขอบคุณพี่เทพนะคะแล้วก็พี่จุ๋มนะคะสวนส้มโอไทยทวีมณฑลนครชัยศรีค่ะ และวันนี้นะคะรายการสายมูกับครูเดียวต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะบริษัทธรรมชาติซีฟู้ดรีเทลจำกัดนะคะเป็นผู้นำเข้าปลาแซลมอนและอาหารทะเลพรีเมียมนะคะและเป็นบริษัทที่สร้างสรรค์สังคมที่มีสุขภาพที่ดีโดยเริ่มต้นจากการทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะสรรหาปลาและอาหารทะเลจากฟาร์มและแหล่งประมงที่ยั่งยืนและบริษัทธรรมชาติซีฟู้ดรีเทลนะคะเว็บไซต์ขายอาหารทะเลพรีเมียมออนไลน์ส่งร้านอาหารทั่วประเทศไทยค่ะเมื่อเราอิ่มท้องแล้วนะคะเราต้องขอขอบคุณบริษัท K2P จำกัดนะคะถ้าใครอยากเที่ยวต่างประเทศหรือภายในประเทศนะคะโทรติดต่อได้เลยนะคะคิดจะเที่ยวคิดถึง K2P Travel ค่ะการันตีคุณภาพประสบการณ์มากกว่า 5 ปีค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูเดียวต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กวิยดาโกมารกุลณนครนะคะสำหรับเป็นแขกรับเชิญในเทปนี้นะคะแต่เทปหน้าพี่ตุ๊กต้องรับปากยังอยู่กับครูเดียวก่อนไหมคะ
ค่ะ ดูก่อนค่ะว่าจะทานส้มโออีกหรือเปล่า เพราะจะแอบดอดมาหาพี่เขาทานส้มโอหวานๆเอง
อ๋อ ต้องอยู่ต่อค่ะเพราะหนูจะพาพี่ไปโกยเงินต่อไงคะเราต้องอยู่กันต่อวีต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กวิยดาโกมารกุลเช่นเดียวกันค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะคุณเดียวค่ะ
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสายมูกับครูเดียวในเพจสายมูกับครูเดียว YouTube TikTok นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดว่าครูเดียวจะพาไปมูที่ไหนนะคะวันนี้ครูเดียวต้องและพี่ตุ๊กวิยดานะคะพร้อมทั้งพี่เทพนะคะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ